เป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า March 11 2019 by แซนชัยหยดซิล สวัสดีค่ะ คุณหมอสันต์หนูชื่อ ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของพ่อค่ะ หนูสงสัยว่าพ่อของหนูเป็นโรคอัลไซเมอร์ จากพฤติกรรมที่หนูสังเกตหนูคิดว่าพ่อเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน ก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 เดือนพ่อขับรถไปชนเขา แต่พ่อจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้เลย กลับไปบ้านรู้ตอนตำรวจมาที่บ้านเพื่อนของพ่อมาที่บ้านคุยกับพ่อตรงแถวต้นไม้ เขาเล่าว่าอยู่ดีๆพ่อก็ฉี่ออกมาแต่พอพูดว่าไอ้ยา มึงฉี่ราดแต่พ่อตอบว่าไม่ได้ฉี่กางเกงเปียกน้ำจากสายยางตอนพ่อมาหาที่ชลบุรีพ่อขับรถเปลี่ยนไปอยู่ดีๆพ่อก็เปลี่ยนเลนรถทันที บางครั้งก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวทั้งที่ก่อนหน้าไม่กี่เดือนพ่อขับรถดีแม่เล่าว่า พ่อเลิกไปร้องเพลงแล้วเปลี่ยนมาให้อาหารปลาแทนแล้วให้อาหารปลาก็วูบตกน้ำมีเหตุการณ์ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็วูบล้มไปพ่อบอกว่าอันนี้พ่อจำได้แม่บอกว่าเดี๋ยวนี้พ่อกลับมาถึงกินข้าวเสร็จก็นอนเลย พ่อผอมลงจากเมื่อก่อนมากบางครั้งพ่อมีอาการปวดหลังขาบวมขาชาบ่อยๆพ่อหนูเริ่มเก็บขยะตามข้างทางตั้งแต่ย้ายมาบ้านใหม่น้องบอกว่าเดี๋ยวนี้พ่อเก็บแม้กระทั่งผ้าอนามัยผ้าอ้อมเด็กใช้แล้วผ้าขี้ริ้ว ของบูดเน่าพ่อกินของเน่าบูดแม่ก็บอกว่า อาหารที่มีรสชาติเหมือนจะบูดเหม็นๆพ่อก็กินอาหารไหว้เจ้าตามบ้านคนอื่นตอนที่เขาเปิดร้านพ่อก็สามารถกินได้ หนูถามพ่อว่าทำไมพ่อถึงทำแบบนี้เพราะอะไรทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยทำตอนนี้จิตใจของพ่อเป็นแบบไหนหรอพ่อตอบว่าพ่อต่อสู้กับระบอบเผด็จการเพื่อลูกหลานสหพันธรัฐไทยประเทศชาติจะได้เจริญก้าวหน้า แต่หนูคิดว่าพ่อตอบพ่อจะบอกหนูว่ากินของเน่าบูดเพื่อต่อต้านระบอบเผด็จการหรอคะแต่พ่อหนูค่ะตั้งแต่คุณลุงประยุทธ์เป็นนายกพ่อหนูเขาก็ตั้งสัจจะว่าจะไม่ตัดผมตัดหนวดจะให้ผมถึงตีนหนวดถึงเข่าเขาบอกว่า ถ้าเลือกตั้งถึงจะตัดปกติพ่อของหนูจะไม่ชอบไว้ผมยาวเพราะขี้เกียจสระค่ะพอผมยาวนิดหน่อยก็จะตัดพ่อเหมือนพูดคำหยาบมากขึ้นด้วยค่ะตอนไปหาที่จอดรถพ่อสบถด่ารถคันอื่นทั้งที่เมื่อก่อนพ่อจะไม่เป็น พ่อจะโบกมือให้คนอื่นถึงเขาจะเหมือนมาแย่งจะให้เขาไปก่อนพ่อจะโบกมือให้ทางรถเขาไปก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เวลาใครขับรถแซงพ่อจะโมโหค่ะขอโทษที่พิมพ์ยาวนะคะถ้าคุณหมอว่างมีเวลารบกวนตอบด้วยนะคะสั้นๆก็ได้ค่ะหนูไม่สามารถสังเกตได้มากกว่านี้เพราะหนูไม่ได้อยู่กับพ่อตอนนี้หนูทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะจะสังเกตได้ตอนที่พ่อกับแม่มาหาเท่านั้น ตอบครับ ก่อนจะตอบคำถามขอปูพื้นเรื่องโรคอัลไซเมอร์ Alzheimer Disease ก่อนนะว่าโรคนี้คือภาวะที่ไม่รู้มีสาเหตุอะไรมาทำให้สมองเกิดมีสารอะไมลอยด์มาพอกตามเนื้อสมองเป็นคราบ เรียกว่า senile plaque SPs ร่วมกับการที่กิ่งก้านสาขาของเซลล์สมองที่ปกติจะเรียงกันเป็นระบบระเบียบอย่างดี ไมโครทูบูล นั้นกลายสภาพเป็นเหี่ยวย่นแตกกระเจิดกระเจิงและพันกันยุ่งขิง เรียกว่า Neurofibrillary Tangle NFTs ทำให้เซลล์สมองเสียหายล้มตายและเนื้อสมองหดเหี่ยวลงและเป็นโพรง ตามมาด้วยอาการสมองเสื่อมก่อนวัยอันควร คือใหม่ๆก็ขี้ลืมแม้สิ่งที่ไม่ควรลืม จากนั้นก็เริ่มสูญเสียความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ เสียความสามารถในการใช้ดุลพินิจขบคิดแก้ไขปัญหา พฤติกรรมแปรปรวนมีอาการจิตเภท บ้า เช่น หวาดระแวง ประสาทหลอน และเสียความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันง่ายๆที่เคยทำได้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน Activities of Daily Living ADL เช่น อาบน้ำเองไม่ได้แปรงฟันไม่เป็นใส่เสื้อไม่ถูกกินเองไม่ได้ดูแลความสะอาดตัวเองไม่ได้สกปรกเลอะเทอะเดินเหินเองก็ไม่ได้เป็นต้น อาการมีแต่แย่ลงไม่มีดีขึ้นในแง่ของการรักษา จนบัดนี้วงการแพทย์ก็ยังไม่มีวิธีรักษาโรคนี้ได้แต่ให้ยาบรรเทาอาการไปตามเรื่องตามราว เอาละคราวนี้มาตอบคำถามหนึ่ง ถามว่าคุณพ่อเป็นโรคอัลไซเมอร์ใช่หรือไม่ ฮิฮิหมอสันต์ตอบไม่ได้หรอกครับ เพราะการจะพิสูจน์ว่าใครเป็นโรคอัลไซเมอร์ชัวร์หรือไม่มีวิธีเดียว คือรอให้เขาตายก่อนแล้วค่อยผ่าศพพิสูจน์เนื้อสมองดูว่ามี SPS และ NTFS หรือไม่ ส่วนวิธีพิสูจน์อย่างอื่นยังไม่มี การวินิจฉัยโรคนี้ที่หมอใช้กันอยู่ในชีวิตจริงจะทำเป็น4ก๊อก คือก๊อกที่1ตรวจว่ามีภาวะสมองเสื่อมหรือไม่ก่อนด้วยวิธีตรวจทางประสาทวิทยา และให้ทำแบบทดสอบความจำที่เรียกว่า MMSE ซึ่งทำกันที่ห้องตรวจนั่นแหละ ถ้าเห็นว่าสมองเสื่อมแน่ก็ไปก๊อกที่2ทำการวินิจฉัยแยกโรคอื่นๆที่เป็นสาเหตุของสมองเสื่อม อันได้แก่สาเหตุที่1การประเมินพิษเรื้อรังของยาที่รับประทานอยู่ซึ่งก่ออาการสมองเสื่อมได้ เช่น ยาสเตียรอยด์ ยาดิจอกซิน รักษาโรคหัวใจ ยากล่อมประสาท ยานอนหลับ อินเตอร์เฟียรอนที่ใช้รักษาการติดเชื้อไวรัส ยาฟลูนาริซินซึ่งใช้ขยายหลอดเลือดในสมอง ยาอะแมนทาดีนซึ่งใช้รักษาโรคพาร์กินสัน ยาลีวีทิราซีแทมที่ใช้รักษาอาการชัก นอกจากนี้ยังมียาอื่นๆที่มีหลักฐานว่าอาจจะก่ออาการแบบสมองเสื่อมได้เช่น ยากั้นเบต้าและยากลุ่ม ACEI ที่ใช้รักษาโรคหัวใจและความดันเลือด ยาคุมกำเนิดแบบฉีดยาต้านซึมเศร้ายาลดกรดในกระเพาะ ซีเมติดีน ยาลดไขมัน ซิมวาสตาทิน เป็นต้นสาเหตุที่ 2 ภาวะขาดวิตามิน B0.12 สาเหตุที่ 3 ภาวะขาดโฟเลต สาเหตุที่ 4 ภาวะขาดวิตามินดี สาเหตุที่ 5 ภาวะที่มีเลือดคั่งในกระโหลกศีรษะชั้นซับดูรา สาเหตุที่ 6 โรคซึมเศร้า Major Depression สาเหตุที่ 7 โรคฮอร์โมนต่อมไทรอยด์ต่ำ Hypothyroidism สาเหตุที่ 8 ภาวะน้ำคั่งในสมองโดยความดันสมองไม่เพิ่ม Normal Pressure Hydrocephalus NPH สาเหตุที่ 9 เนื้องอกในสมอง สาเหตุที่ 10 สมองเสื่อมโรคหลอดเลือดในสมองก๊อกที่ 3 ทำการตรวจภาพของสมองเพื่อประเมินโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ โดยอย่างน้อยก็ควรได้ตรวจ MRI ของสมองเพื่อประเมินปริมาตรของสมองโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งมักเป็นจุดที่เหี่ยวหดมากที่สุดในโรคนี้ ก๊อกที่ 4 เอาข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดมาสรุปด้วยการเดาประกอบว่าน่าจะเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือไม่ น่าจะเท่านั้นนะ จะให้ชัวร์ปาร์ตนั้นต้องรอผลตรวจเนื้อสมองหลังจากผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วอย่างที่ผมบอกไปแล้วตอนต้น จะเห็นว่าพิธีการเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นผมแนะนำให้คุณพาคุณพ่อไปหาหมอทางด้านประสาทวิทยาให้ท่านวินิจฉัยให้ดีกว่า 2 ถามว่าถ้าเป็นอัลไซเมอร์แล้วจะรักษาคุณพ่อต่อไปอย่างไรดี ตอบว่าวงการแพทย์ยังไม่มีความรู้มากพอที่จะรักษาโรคนี้ให้หายได้ ทำได้แค่ให้ยาบรรเทาอาการซึ่งไม่ได้ทำให้โรคหาย โรคจะเดินหน้าไปในสปีดของมันเองคือมีแต่จะเป็นมากขึ้นขึ้น ดังนั้นภาระการดูแลจึงจะมาตกหนักที่คู่สมรสหรือลูกหลาน ผมต้องบอกก่อนนะว่าโรคนี้จะเป็นภารกิจอันหนักหน่วงที่สุดของลูกหลานไทย เพราะวัฒนธรรมของไทยเราไม่ได้สอนให้ผู้สูงอายุนิยมการเคลื่อนไหวไปมากระฉับกระเฉงว่องไวดูแลตัวเองได้จนเป็นนิสัยเสียตั้งแต่ก่อนที่จะหง่อม พอแก่ง่อมได้ที่แล้วผู้สูงอายุไทยจึงนิยมนอนแซวอ้าปากให้คนอื่นป้อนข้าวและหวังพึ่งลูกหลานหรือพึ่งรัฐบาลอย่างเดียว ในระดับสังคมสถานเลี้ยงดูคนสูงอายุที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เราก็ยังไม่มี มีคนเล่าให้ผมฟังว่าลูกบางคนต้องตอกเล้าไก่ขังพ่อที่เป็นอัลไซเมอร์ไว้ใต้ถุนบ้าน ผมฟังแล้วเข้าใจและไม่ตำหนิคนเป็นลูกเลย เพราะการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์เป็นภารกิจที่หนักหนาสาหัสจริงๆ ถ้าลูกๆทำได้และทำไหว ในฐานะหมอประจำครอบครัว ผมแนะนำว่าการดูแลคุณพ่อที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ควรทำดังนี้ 2.1 ตกลงกันในหมู่ญาติพี่น้องก่อนว่าใครจะเป็นคนตัดสินใจแทนคุณพ่อเมื่อท่านตัดสินใจอะไรเองไม่ได้แล้ว เรียกว่าเป็นการเตรียมคนที่มี Power of Attorney แล้วก็ถือโอกาสตกลงกันก่อนว่าใครจะเป็นผู้ดูแล Caregiver ไปเสียด้วย เพราะโรคนี้ท้ายที่สุดต้องดูแลกันทั้งกลางวันกลางคืน ต้องตกลงกันว่าจะเอายังไง ลูกบางคนต้องออกจากงานมาดูแลหรือเปล่า หรือว่าจะลงขันกันจ้างคนมาช่วยดู เป็นต้น 2.2 จัดรูทีนการดูแลประจำวันต้องให้ตื่นตอนกี่โมง กินตอนกี่โมง อาบน้ำอย่างไร แต่งตัวอย่างไร กินยาอย่างไร ใครเป็นคนจัดยาให้ แขกเยี่ยมได้เมื่อไรเข้านอนกี่โมง จัดเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ จัดเวลาให้ได้ออกกำลังกายมากพอด้วย 2.3 หาทางให้คุณพ่อรู้ว่าเวลาไหนต้องทำอะไร เช่น เปิดม่านให้แดดเข้าเพื่อให้รู้ว่านี่เช้าแล้วนะ เปิดดนตรีเย็นๆให้ฟังให้รู้ว่านี่ได้เวลานอนแล้วนะ เป็นต้น 2.4 ให้คุณพ่อมีกิจกรรมด้วยตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เช่น กลัดกระดุมไม่ได้ก็ให้ใส่เสื้อเอง ใช้กรรไกรตัดหญ้าไม่ได้ก็ให้ถอนหญ้าและรดน้ำต้นไม้ เป็นต้น โดยกิจกรรมที่ให้ทำต้องปรับเปลี่ยนไปตามขีดความสามารถของคุณพ่อที่จะลดลงไปเรื่อยๆ 2.5 วางแผนกิจกรรมเพื่อให้กระตุ้นสมองหลายทาง ทั้งการมองเห็น เช่น การดูทิวทัศน์ กลิ่น เช่น ทำอาหาร เสียง เช่น ร้องเพลงฟังเพลง สัมผัส เช่น ปั้นดินเหนียว การทรงตัว เช่น เต้นรำ 2.6 วางแผนกิจกรรมออกข้างนอก outdoor บ้าง ใช้สิ่งแวดล้อมช่วยรักษา เช่น ออกไปถูกแสงแดดสัมผัสธรรมชาติ พาไปเดินไปนั่งตามสวนสาธารณะหรือนั่งนอกบ้าน 2.7 ถ้าเป็นไปได้ควรหาทางให้ได้รับการสนับสนุนจากสังคมรอบตัว เช่น ไปหาเพื่อนหาญาติได้โทรศัพท์ปรับทุกข์กับคนที่สนิท พาไปเข้ากลุ่มผู้สูงอายุที่เทศบาลหรืออบต.จัดขึ้นบ้าง เดี๋ยวนี้แทบทุกเทศบาลมีโรงเรียนผู้สูงอายุ พาไปแบบนี้บ้างก็ได้ไปนั่งน้ำลายไหลยืดดูเขาก็ยังดี ไม่ควรตัดขาดจากคนรอบข้าง 2.8 หัดให้ใช้ชีวิตแบบอยู่กับสิ่งเร้าที่ปัจจุบันตรงหน้า ทีละช็อตทีละช็อตอย่าไปอยู่กับความคิด อันนี้เป็นทิศทางที่สามารถฝึกไปด้วยกันทั้งตัวผู้ดูแลและคนไข้ ทั้งคู่ก็จะได้ประโยชน์ที่ต้องมาอยู่ด้วยกัน แม้จะคนละฐานะ 2.9 ทำใจไว้ล่วงหน้าเลยกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะมีแต่แย่ลงกับแย่ลง รวมทั้งพฤติกรรมที่คาดไม่ถึงว่าคุณพ่อจะทำหรือจะพูดออกมาได้ด้วย ถ้ามองจากตรรกะว่าอะไรควรไม่ควรก็จะมีความคิดลบเกิดขึ้นมากและเครียด แต่ถ้ามองแบบปลงว่าท่านเลอะหรือหลงไปแล้วช่างท่านเถอะก็จบ การดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์เป็นสุดยอดของปัญหาการดูแลผู้สูงอายุ เป็นปัญหาซับซ้อนที่รวมหลายปัญหาจากหลายมิติเข้าด้วยกัน ทั้งด้านสภาพร่างกายสภาพจิตใจทั้งของผู้ป่วยและของผู้ดูแลสภาพครอบครัวสังคมสิ่งแวดล้อมรอบตัวและฐานะการเงิน แผนการดูแลจึงต้องปรับให้เหมาะตามความแตกต่างหลากหลายของผู้ป่วยแต่ละคน ตัวผู้ดูแลเองก็ควรจะมองหาแง่มุมสนุกและท้าทายจากการทำหน้าที่ผู้ดูแลด้วย มิฉะนั้นการทำหน้าที่นี้จะกลายเป็นเหตุให้ตัวเองเครียดจนเป็นโรคซึมเศร้าได้นะ นายแพทย์สันต์ใจยอดศิลป์